สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยนะครับโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่5นะครับเดือน10 2565นะครับ คลิปนี้ก็มัดรวม3หน่วยนะครับมีหน่วยรอบ พิเศษรอบปกติแล้วก็ VIP อาจจะมีพี่ๆ FC บางท่านนะครับที่นำแนวทางนะครับ แนวทางไป เสี่ยงโชคในรอบเฉพาะกิจนะครับก็ขอให้มีโชคกันทุกๆคนนะครับผม สำหรับนะครับในโค้งสุดท้ายนะครับ ตัววิ่งตัวเด่นนะครับที่ผมให้ไปนะครับก็จะมีนะครับ7กับ6นะครับ สายรูดนะครับ ผมให้ไปที่เลข6นะครับผม นี่เลยนะครับที่รูดที่6เน้นนะครับในรอบพิเศษ นะครับ ลองนะครับผม ในพิเศษลอง VIP นะครับผม ลอง VIP นะครับเด่น7นะครับก็จะมี 70 72 73 74นะครับ แล้วก็ 62 63 67 69นะครับผม ส่วนในตัวเจาะนะครับพี่ๆ ส่วนในตัวเจาะ นี้ผมให้ไปที่70นะครับ72 63นะครับแล้วก็ปิดท้ายนะครับด้วย73นะครับ70 72 73 7 63นะครับสำหรับตัวนี้ของเรา ส่วน หลักร้อยนะครับผม หลักร้อยผมให้ไปที่3นะครับผม3 7 2 3 6 3นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแนวทางหวย ฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับก็ขอให้มาปังๆเน้นๆนะครับผม ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับแนวทางก็ มีหลุดมีเข้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆ FC เฮงๆรวยนะครับ กราบสวัสดีครับ